แล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง เรือช่วยเหลือนานาชาติ Global Sumud Flotilla
อ๋อครับ เรื่องนี้ก็ดังอยู่
ใช่ค่ะ ถูกกองทัพเรืออิสราเอลสกัดกั้นในน่านน้ำสากลเลย มีการควบคุมตัวนักกิจกรรมหลายคน รวมถึงเกรตาทุนเบิร์กด้วย
ครับผมได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
ค่ะ เรื่องนี้ก็เลยจุดกระแสประท้วงไปทั่วโลกเลยนะคะ อย่างโคลอมเบียถึงขั้นขับทูตอิสราเอลออกนอกประเทศ ตุรกีก็เริ่มสอบสวนแล้ว
ครับ ประเด็นเรื่องคำขาดของอิสราเอลเนี่ยน่าจับตามองมากนะครับ คือมันเป็นการพยายามจะลบเส้นแบ่งทางกฎหมายเลยนะ ระหว่างพลเรือนกับนักรบสำหรับคนที่ไม่ยอมอพยพ ซึ่งเอ่อมันอาจจะเป็นการปูทางไปสู่ความสูญเสียของพลเรือนที่สูงขึ้นมากๆ แล้วก็น่ากังวลว่ามันอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่อันตรายสำหรับความขัดแย้งในเขตเมืองทั่วโลกในอนาคตได้เลยครับ
น่ากลัวมากเลยนะคะ
แล้วในจังหวะเดียวกันนี้เองสหรัฐก็มีการเคลื่อนไหวที่เอ่อน่าสนใจมาก คือประธานาธิบดีทรัมป์ออกคำสั่งให้คำมั่นเลย ว่าจะปกป้องกาตาร์ถึงขั้นอาจจะต้องใช้กำลังทหาร หลังจากที่มีข่าวว่าอิสราเอลพยายามจะลอบสังหารผู้นำฮามาสในโดฮาแต่ว่าล้มเหลวไป
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นการตอกย้ำนโยบาย America First ที่ชัดเจนเลยนะครับ คือให้ความสำคัญกับผลประโยชน์แล้วก็สินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ของอเมริกาโดยตรง มากกว่าพันธมิตรดั้งเดิม แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไกลๆด้วยว่าสหรัฐจะไม่ให้เช็คเปล่ากับอิสราเอลถ้าการกระทำนั้นมันไปกระทบพันธมิตรรายอื่นที่สำคัญของสหรัฐอย่างกาตาร์นี่แหละครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ